นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2484 ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้เปิดให้บริการเป็นต้นมา โดยการริเริ่มของนายแพทย์หลวงวิเชียรแพทยาคม และมากกว่า 80 ปี ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้มุ่งมั่นพัฒนาการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวชอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันโรงพยาบาลมีขนาด 750 เตียง ให้บริการตรวจวินิจฉัย บำบัดรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพแก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจิตที่รุนแรง และมีความซับซ้อน ตั้งแต่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล และดูแลต่อเนื่องถึงชุมชน มุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวช โดยให้ความสำคัญในการเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะทาง และเฉพาะด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวช ตามกรอบแนวคิดการฟื้นฟูสุขภาวะ ตามแนวทาง Excellence Center 7 มิติ โรงพยาบาลศรีธัญญา มีภารกิจในการส่งเสริม พัฒนา และถ่ายทอดองค์ความรู้ และเทคโนโลยีเฉพาะด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวชแก่หน่วยงานอื่นๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งได้รับรองคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลระดับสากล ที่สุดแห่งงานด้านบริการของโรงพยาบาล เริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม ต้อนรับเพื่อความอุ่นใจ จากทุกความใส่ใจในทุกรายละเอียด โดยมีงานบริการผู้ป่วยนอก ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยจิตเวชทั่วไป จิตเวชฉุกเฉิน คลินิกเฉพาะทาง ในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ งานยาต่อเนื่อง งานบริการยาไปรษณีย์ บริการจิตสังคมบำบัด บริการแพทย์แผนไทย และบริการผู้ป่วยใน ประกอบด้วย หอผู้ป่วยสามัญ หอผู้ป่วยพิเศษ หอผู้ป่วยเฉพาะโรค และหอผู้ป่วยบำบัดระยะยาว นอกจากนี้ยังมีศูนย์กลุ่มบำบัด เป็นศูนย์บำบัดทางจิตสังคม เพื่อให้ผู้ป่วยเฉพาะโรคได้รับการบำบัดจากทีมสหวิชาชีพที่มาดำเนินการร่วมกัน ศูนย์บำบัดรักษาด้วยไฟฟ้า เป็นศูนย์บริการให้บริการรักษาผู้ป่วยด้วยไฟฟ้าสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะวิกฤตทางจิตเวช เพื่อช่วยลดความรุนแรงของอาการทางจิต อีกทั้งเป็นแหล่งที่ฝึกซ้อมการช่วยฟื้นคืนชีพแก่บุคลากรทุกคนในโรงพยาบาล โรงพยาบาลศรีธัญญา มุ่งเน้นให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวชสำหรับผู้ใช้บริการในโรงพยาบาล โดยนำหลักการคืนสู่สุขภาวะมาใช้ในการออกแบบบริการ รวมถึงนำการวิจัยสหสาขามาบูรณาการในการสร้างความเข้าใจ ป้องกัน และบำบัดรักษาผู้ที่ป่วยด้วยโรคจิตเวชหรือมีปัญหาสุขภาพจิต โปรแกรมการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวชด้านจิตสังคม พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานความต้องการจำเป็นของผู้ที่ป่วยด้วยโรคจิตเวช โดยใช้แบบประเมินสมรรถภาพคนพิการทางจิตใจ หรือพฤติกรรมตามแนวทางของ ICF แบบประเมิน ICF ค้นหามิติที่ต้องการพัฒนา จากนั้นสัมภาษณ์เพื่อขยายจุดแข็ง ค้นหาอัตลักษณ์ และเป้าหมายชีวิตที่มีความหมาย ทีมสหวิชาชีพ ร่วมกับผู้ที่ป่วยด้วยโรคจิตเวช วางแผน ออกแบบกิจกรรม และลงมือปฏิบัติเป็นวงรอบของการพัฒนาไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาหรือเธอ พึ่งพานักวิชาชีพน้อยลง และสามารถพึ่งพาตนเองได้มากขึ้น ในกระบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพยึดหลักการทำงานแบบ partner กับหลายภาคส่วน ทั้งที่เป็นหน่วยงานภาครัฐ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อบต. หน่วยงานภาคประชาชน เช่น สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย Association of Mental Illness of Thailand ศูนย์บริการคนพิการทางจิตสายใยครอบครัว ศูนย์บริการคนพิการทางจิต Living และหน่วยงานเอกชนที่สนับสนุนเรื่องจ้างงานคนพิการ โดยเฉพาะในผู้ป่วยจิตเวชที่ยากไร้ ไม่มีญาติหรือไม่มีที่อยู่ จำเป็นต้องทำงานกับหลายภาคส่วนเพื่อให้ได้รับการรักษา ฟื้นฟูสมรรถภาพ และการดูแลหลังออกจากโรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง นอกจากการบริการที่กล่าวมาแล้ว ในกรณีผู้ป่วยที่มีศักยภาพ จะถูกส่งต่อเข้าโครงการพัฒนาระบบการฟื้นฟูทางจิตสังคม สู่การมีงานทำเพื่อให้ทำงานได้ สามารถพึ่งพาตนเองได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จากการทำงานร่วมกันของทีมสหวิชาชีพ มีนักสังคมสงเคราะห์เป็น job coach โดยอาศัยอาชีพเป็นเครื่องมือในการฟื้นฟูสมรรถภาพ และพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่น การฟื้นฟูทางจิตสังคม เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การมีงานทำ เรื่องทักษะการสร้างสัมพันธภาพ การสื่อสาร การจัดการความเครียดและอารมณ์ การฝึกงานและทดลองงานณร้านเพื่อน โรงพยาบาลศรีธัญญา แบ่งเป็นแผนกล้างรถ กาแฟและเครื่องดื่ม เบเกอรี่ งานประดิษฐ์ รีดผ้า การช่วยเหลือให้ได้รับการจ้างงานทั้งในโรงพยาบาลจิตเวชและสถานประกอบการและเครือข่ายในชุมชน มีการติดตามเยี่ยมให้คำปรึกษาในสถานประกอบการและเครือข่ายชุมชน เพื่อให้ผู้ป่วยจิตเวชผลของโครงการนำไปสู่การลดการตีตราทางสังคมต่อผู้ป่วยจิตเวชจนผู้ป่วยสามารถกลับมาทำบทบาทหน้าที่ของตนเองได้ ประกอบอาชีพ มีรายได้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกับผู้อื่น ไม่เป็นภาระกับครอบครัวและสังคม บริการจิตเวชชุมชนสำหรับผู้ป่วยที่อาการทางจิตสงบ และผ่านขบวนการฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตเวชและจำหน่ายคืนกลับสู่ครอบครัวและชุมชน โดยโรงพยาบาลจะมีการส่งต่อข้อมูลการรักษาให้กับสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน และติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องในชุมชน พัฒนาระบบบริการสุขภาพจิตและจิตเวชในเขตสุขภาพที่ 4 ทั้ง 8 จังหวัด และเมื่อเกิดวิกฤตสุขภาพจิตในชุมชนที่เกิดจากภัยธรรมชาติ หรือจากน้ำมือมนุษย์ โรงพยาบาลได้จัดทีมสหวิชาชีพ และจิตอาสาทางการแพทย์เคลื่อนที่ออกหน่วยให้บริการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน จากผลการทำงานด้วยความมุ่งมั่นของผู้บริหาร และทีมสหวิชาชีพของโรงพยาบาลศรีธัญญา ทำให้โรงพยาบาลศรีธัญญาเป็นที่ยอมรับในความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านการรักษาบำบัดฟื้นฟูทางจิตเวช การบริการที่เป็นเลิศ จากแวดวงทางการแพทย์และสังคมทั่วไป เรายังไม่หยุดที่จะพัฒนาคุณภาพของการให้บริการ โดยโรงพยาบาลศรีธัญญาจะเข้าสู่การเป็น Smart Hospital อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อประโยชน์สูงสุดและความสะดวกสบายของผู้รับบริการ และนี่คือความมุ่งมั่นในการทำงานของพวกเรา ชาวศรีธัญญา เพื่อประชาชนสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน